โจ้ไปนี่เอลฟ์เรานี่ก็ใจกล้าดีนะ จริงๆนะฮาโทรี มึงใจกล้าชิบหายเลยอ่ะ มึงเปิดร้านที่เป็นอมนุษย์ในตรงหน้าที่ประชุมจัตุรัสกลางเมืองของ Eternal Fire เนี่ยนะ โอ้โห มาดูกันแล้วผมว่าครั้งนี้ Geralt แห่งริเวียจะได้แอมสาวกันหรือไม่ ช่างน่าสนใจจริงๆ
I understand.
เข้าใจและลาก่อน Geralt
Farewell, Geralt, and good luck on the path.
โชค ดี กับทางที่เจ้าเลือก อ๋อโอเคกูกูกูไม่ได้แอมอยู่ดีนี่หว่าไอ้เหี้ย หรือข้าก็จะพูดว่าเรานักเวทเหล่าเหล่านักเวทเหี้ยอะไรนักเวทหญิง โอ้ยหลอนละ ราชากูนี่เป็นการทะเลาะกันวิวาทครั้งแรกที่มีไอ้จ้อนของข้าห้อยตรงเตง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้เฮียหน้าตัดไปลงเป็นช็อตจริงๆกูเนี่ย นั่นแหละลุมสกรรมมันเร็วลุมแขกมันเดี๋ยวนี้ อย่าลุกขึ้นมาล้มลงไปต่อ ฮะว่าไงไอ้จ้อนข้ามันเจ๋งไหมเยี่ยมสหาย ไปเราจะให้โรชพาไปหาโรชกันนะครับผม แม่งชื่อเดียวกันอะเขียนเหมือนกันด้วยก็ต้องเอาเสียงคล้ายๆกันแหละ เฮ้ย
Come in, Geralt.
มาสิแกเรา มาคุยกันหน่อย กูสิต้องคุยกับมึงไม่ใช่มึงคุยกับกูไอ้ชิบหาย โอ้โหเปิดอกอย่างนั้นมาคุยกับพี่ไหมน้องแต่น้องสาวจะเปิดอกกับพี่ขนาดนี้เราเปิดอกคุยกันไหมเฮ้ย เอ้ยมาแล้วโรชเพื่อนต้องช่วยเพื่อนอยู่แล้วมาแล้วมาแล้วไอ้โรช แต่ว่าขอผู้หญิงคนนั้นได้ไหมอ๋อเด็ดมากเลยอะโรชจริงๆนะโรชกูพูดเรื่องจริงคือได้ยินว่ากำลังมีปัญหาใช่ไหม
Mm-hmm.
ใช่ เกี่ยวกับเวส
She took a couple of
นางพาทหารเพียงหยิบมือข้ามแม่น้ำไปคงคิดจะไป โจมตีพวกเกราะดำ
Plans to hit the Black Ones at Mulbrydale.
ที่หมู่บ้านบริเวณ
So,
แล้วยังไงอ่ะก็ ฟังดูเป็นการ
sounds about like what guerrilla fighters do.
รบแบบกองโจรธรรมดาธรรมดาเนี่ย
Yes,
ใช่ก็ ต่อเมื่อพวกเขาถูกสั่งให้ทำแต่ขณะที่เธอได้ขัดคำสั่งของข้า
and they're ordered to, whereas I forbid it. Indefinitely.
ก็ห้ามไปแล้วนะแต่มันก็ออกไปอยู่ดีอ่ะ ทำไมเวสต้องไปหมู่บ้านอ่ะทำไมต้องเป็นที่
Why Mulbrydale? Why'd Ves go there?
เมาไมเดล
The peasants from the village aided us.
ชาวบ้านที่หมู่บ้านนั้นคอยช่วยพวกเราอยู่ไว้ก่อนหน้า
The Nilfgaardians learned.
พ อพวกนิฟการรู้ก็เลยเกิดเรื่อง
Word got out they're planning
ข่าววงในบอกว่าพวกมันกำลังวางแผนที่จะลงโทษพวกชาวบ้านเป็นไปได้ที่มันจะจับพวกชาวบ้านแขวนคอ เอาจริงๆนะถ้าเวสต้องการจะช่วยพวกชาวบ้านมันก็เป็นเรื่องที่ถูก แล้วทำไมต้องคัดค้านเหรอฮะ
Opposition to the plan.
War means death.
สงครามย่อมคู่กับ ความตายไม่มีเพียงแค่ทหารพวกนั้น
Not only for the soldiers, folk as well.
คนทั่วไปก็เช่นกัน
You can't save
ยังไงก็ตาม
it's that simple.
เจ้าช่วยทุกคนไม่ได้หรอกจริงไหมก็ตลกดี
For an idealist.
ข้านึกว่าเป็นพวกอุดมคติ
Right to.
เจ้าพูดถูกตอนนี้ข้าก็ยังเป็นแบบนั้น เพียงแต่ว่าอุดมคติเดียวที่มีตอนนี้คือเทมเรียเป็นอิสระและข้าก็พร้อมที่จะสละทุกสิ่งเพื่อทำให้มันเป็นจริง
But I got
โอเค ไม่เชื่อใจเวสเหรอ เออ ไม่เชื่อใจเวสเหรอฮะ ไร้สาระนางตายเพื่อข้าได้ นั่นมันไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ
Know what distinguishes
เจ้ารู้ไหมว่าอะไรแยกระหว่างทหารกับชาวนา
The uniform?
เครื่องแบบเหรอ
It's a serious question.
เป็น คำถามที่จริงจังเลยตอบดีๆ
A rhetorical one.
ก็เจ้าถามไปกันงั้นน่ะเจ้าก็รู้คำ
So instead of waiting for an answer, just enlighten me.
ตอบอยู่แล้ว จะให้รอคำตอบจากข้าทำไม
Soldiers
ทหารคิดอย่างมีหลักการพวกเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะบุก เมื่อไหร่ควรจะถอย หรือหยุดเพื่อรอดูสถานการณ์ แต่เวสเธอมีปัญหา เธอเป็นคนอารมณ์ร้อนหุนหัน แล้วก็สู้รบแบบกองโจร ถ้าเจ้าพลาดแม้แต่ก้าวเดียวก็คือความตาย
I confined her
ข้าสั่งให้เธออยู่ที่ค่าย เพราะกลัวว่าถ้าส่งเธอออกไป เธอใจร้อนแล้วก็พลาดท่า ซึ่งข้าถูกข้าไม่ผิด เยี่ยม
All right,
อ่าฮะ แสดงว่าเจ้ามีปัญหา แต่ว่าความดื้อรั้นของลูกน้อง
insubordination.
เนี่ย
What am I supposed to do about it?
จะให้ช่วยยังไงวะ
I doubt
คาดอเวสยังไม่เข้าไปที่หมู่บ้าน นางกับคนของนางน่าจะซุ่มรอที่ป่านอกรอบ เราต้องตามหาแล้วก็หยุดนาง ก่อนที่พวกนิฟกาจะมา
You're a
เจ้าเก่งเรื่องการแกะรอย ช่วยข้าทีเถอะ ได้เลยเพื่อนรัก ได้เลยเพื่อน I can't
Me in.
call me in
Thanks, Geralt.
ขอบใจพ่อหนุ่ม
I'll owe you a favor.
เอ่อข้าติดหนี้เจ้า
Meet me in Velen,
ไปพบข้าที่เวเลนทางใต้ของแฮงแมนทรีมันอยู่ใกล้กับหมู่บ้านที่สุดแล้ว ไง
It's the village
<coughs> หมู่บ้านอยู่ต่ำลงไป มีแต่พวกนิฟกาเต็มไปหมดพวกมันกำลังหาทาง
Preparing to execute.
สังหารชาวบ้าน
No sign
ไม่เห็นร่องรอยเวสเลย นางเป็นคนใจร้อนแต่นางไม่โง่ นางรอโอกาส บางทีอาจจะรอให้มืดแล้วค่อยเออชู่เงียบๆอะไร
A trio,
มีสาม คนติดอาวุธเบา
lightly equipped, sneaking closer.
กำลังล่อเข้าไปใกล้ๆอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะ
Over there, near
ไปตายซะไอ้พวกกรอดำเฮ้ยพวกกองโจรมันบุกเข้ามาแล้ว
Looks like we're too late.
ดูเหมือนว่าเราจะมาช้าไปนะ อ้าวเชียละกูกูกำลังวิ่งไง รอแป๊บดิ ล้มให้หมด เรียบร้อย ติ้มทีละตัว จบทุกอย่าง ให้ตายเถอะเวส เจ้าบ้าหรือไงฮะ เจ้าไม่ฟังคำสั่งหนีออกมาทำภารกิจฆ่าตัวตาย แต่ที่จะใส่ชุดเกราะหุ้มหน้าอก เจ้าพุ่งเข้ามาสนามรบโดยการใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ยนะปลดกระดุมด้วยเห็นไหมคิดว่าเซ็กซี่นักเหรอ ใช่
You're not my father.
ท่านไม่ใช่พ่อ ข้าและนี่ไม่
You've no right to tell me what to wear.
แต่ข้าเป็นผู้บัญชาการ และเจ้าต้องเชื่อฟังคำสั่ง สงครามกองโจรเหรอ เจ้าเข้าใจใช่ไหมว่านี่มันเป็นสงครามนั่นหมายถึงว่าต้องมีกองทัพ
I could not abandon them.
ข้าทอดทิ้งพวกเขาไม่ได้
They helped us.
เขาเคยช่วยเรานะ หน้าที่ของทหารคือฆ่าคนนะเวส ไม่ใช่การช่วยเหลือ ไม่ใช่การปกป้องใคร ถ้านั่นไม่ใช่สิ่งที่เจ้าต้องการจะทำก็ไปร่วมกลุ่มกับ Sister of Melitele เอาอาวุธของเจ้าไหมค่ะ เจ้าจะได้คืนก็ต่อเมื่อเจ้าใช้สมอง ถ้าเจ้าทำได้ ตอนนี้ไปได้ละ เวนเอ้ย โอ้โอ้สงสัยจะได้นักโทษกลับไปด้วย โอ้โอ้
Uh-oh.
ดูเหมือนจะได้นักโทษนะ
Got yourself
We don't take prisoners.
เราไม่รับน้ำโทษหรอกนะ
You took my weapon,
ท่านเอาอาวุธของข้าไปโรช
so I must manage with my bare hands.
ข้าต้องการ จัดการเรื่องนี้ด้วยมือเปล่าแล้วล่ะ
Leave him alone.
ปล่อยเขาไป
There are corpses enough.
รอบ
What?
You heard.
ๆเจ้าไดีนข้าพูดแล้วนี่ใช่ข้า
I did, I can't believe it.
ได้ยินแต่ข้าไม่อยากจะเชื่อ ผมมาที่ไม่ได้ฆ่าชาวบ้านแล้วไม่เห็นหรือไงฮะ
Will you have him return
ท่านปล่อยให้เรากลับไปรายงานเหรอ เอเมียรู้ว่าเราสามารถฆ่าคนของเขา และให้เขาได้รู้ว่าเราก็สามารถแสดงความเมตตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เจ๋ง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 เฮ้ยอุดมการณ์นี่ชอบว่ะ โรสพูดถูกนะ อย่าไปฆ่าเลย
What is it with you?
อะไรของท่านวะ
The Witcher
โรส
stones, their safety
นี่ท่านจ้าง Witcher มาเล่นหมากเก็บหรือไง
I will explain.
เรื่องนี้ข้าจะอธิบาย มึงไม่เข้าใจใช่ไหมไปซะไอ้พวกนิฟการ์ด
More
ขอบคุณ ครั้งนี้ข้าจะไม่ลืมเด็กขาย ไปซะ ก่อนที่จะเปลี่ยนใจ <coughs> เฮ้ยเอ้ยเป็นเนี่ยเอ้ยเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรกลยุทธ์ที่ดีนะ เออ เราควรจะไปจากที่นี่ก่อนที่พวกลาดตระเวนจะมาถึง
We should go
ขอบคุณมากแก่เรา ถ้าเจ้าต้องการความช่วยเหลือ เจ้าก็รู้อยู่ว่าจะหาข้าได้ที่ไหน โอเคโรส แม่งเอ้ยโคตรเก่ง เจ๋งเพื่อน เจ๋งที่สุดเลย <laughs> An eye off for an eye โอเค เรียบร้อย